แนวทางดวงสวัสดีครับวันนี้มาดูดวงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านในแต่ละวันมีดังนี้ครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวัน อาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยรวม วันนี้คุณจะพบว่าตัวเองมีความกระตือรือร้นและตื่นตัวเป็นพิเศษสมองจะแล่นเร็วคิดไวทำไวทำให้สามารถจัดการกับงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพการสื่อสารจะเป็นหัวใจสำคัญของวันนี้คุณอาจต้องพูดคุยเจรจาหรือติดต่อประสานงานกับผู้คนหลากหลายกลุ่มและมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในการสื่อสารนั้นๆไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอไอเดียการโน้มน้าวใจหรือการทำความเข้าใจผู้อื่น คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวสารสำคัญหรือข้อมูลใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจทั้งในเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้คุณมองเห็นช่องทางหรือโอกาสที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อย่างไรก็ตามด้วยความที่อาจมีข้อมูลและเรื่องราวเข้ามาเยอะคุณอาจรู้สึกว่าต้องจัดการหลายอย่างพร้อมกันความเร่งรีบหรือความวุ่นวายเล็กน้อยอาจเกิดขึ้นได้ในช่วงระหว่างวัน ดังนั้นการวางแผนและจัดลำดับความสำคัญจะเป็นสิ่งจำเป็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นในแต่ละด้าน ด้านการงาน สิ่งที่คุณจะได้พบเจอในวันนี้คือโอกาสในการแสดงศักยภาพโดยเฉพาะในงานที่ต้องใช้การสื่อสารการเจรจาหรือการคิดวิเคราะห์คุณอาจได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำเสนอโครงการนำทีมประชุมหรือเป็นผู้ประสานงานสำคัญการเจรจาธุรกิจหรือการทำสัญญาต่างๆมีแนวโน้มที่จะดำเนินไปในทิศทางที่ดีและอาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่น่าพอใจผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานจะเห็นความสามารถของคุณและอาจให้การสนับสนุนอย่างไรก็ตามคุณควรระวังเรื่องการใช้คำพูดที่ตรงไปตรงมาเกินไปซึ่งอาจสร้างความเข้าใจผิดเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงานได้ ด้านการเงินวันนี้คุณอาจได้พบกับช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆหรือมีโอกาสได้รับเงินพิเศษจากความสามารถในการสื่อสารหรือการเจรจาต่อรองข่าวดีเกี่ยวกับการเงินอาจเข้ามาอย่างไม่คาดฝันเช่นการได้รับค่าตอบแทนจากการลงทุนเก่าๆหรือการได้รับส่วนแบ่งจากข้อตกลงที่ประสบความสำเร็จการลงทุนในช่วงนี้ควรเน้นการศึกษาข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วนและไม่ควรตัดสินใจด้วยอารมณ์เพราะอาจมีความเสี่ยงเล็กน้อยหากมีการใช้จ่ายคุณอาจรู้สึกอยากลงทุนในสิ่งที่ช่วยพัฒนาตนเองเช่นคอร์สเรียนหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร ด้านความรัก คนโสดสิ่งที่คุณจะได้พบเจอคือโอกาสในการพบปะผู้คนใหม่ๆโดยเฉพาะจากการเดินทางการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมหรือจากการติดต่อสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์คนที่คุณพบเจออาจเป็นคนที่มีไหวพริบดีช่างพูดและมีมุมมองที่น่าสนใจการสนทนาที่ถูกอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว คนมีคู่คุณจะได้พบกับช่วงเวลาที่ได้พูดคุยปรึกษาหารือกับคนรักมากขึ้น การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันให้แน่นแฟ้นขึ้นวันนี้เหมาะกับการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือการแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆด้วยการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาแต่ยังคงความเข้าใจ ความท้าทายเล็กน้อย อาจมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเล็กน้อยจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน แต่จะสามารถคลี่คลายได้ด้วยการพูดคุยกันอย่างเปิดอก ด้านสุขภาพ สิ่งที่คุณจะได้พบเจอคือพลังงานทางสมองที่สูงทำให้คุณรู้สึก active ตลอดวันอย่างไรก็ตามการใช้งานสมองอย่างหนัก หรือการต้องจัดการกับข้อมูลจำนวนมาก อาจทำให้เกิดอาการปวดหัวปวดตา หรือความเครียดเล็กน้อยควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนสายตา และสมองเป็นพิเศษการหาเวลาทำกิจกรรมผ่อนคลายเช่นการเดินเล่นเบาๆ หรือการฟังเพลงจะช่วยให้คุณรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจได้ดีขึ้น โดยสรุปแล้ววันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังงานการสื่อสาร และโอกาสสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ขอให้คุณใช้สติปัญญา และความสามารถในการนำเสนอของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุด และพร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่เข้ามาด้วยความมั่นใจนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวัน จันทร์ ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยรวม วันนี้คุณจะพบว่าตัวเองมีความละเอียดอ่อน และเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นพิเศษสมองจะคิดถึงเรื่องราวที่ต้องใช้ความประณีต หรือเกี่ยวข้องกับผู้คนรอบข้างคุณมีแนวโน้มที่จะต้องติดต่อสื่อสาร หรือประสานงานกับคนหลากหลายกลุ่ม เพื่อจัดการเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันหรืออาจเป็นเรื่องของครอบครัวและคนใกล้ชิด คุณอาจได้รับข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกหรือเรื่องราวที่ต้องใช้การไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนข้อมูลเหล่านี้ จะช่วยให้คุณมองเห็นปัญหาหรือความต้องการของผู้อื่นได้ชัดเจนขึ้นทำให้คุณสามารถให้ความช่วยเหลือ หรือคำแนะนำได้อย่างเหมาะสมอย่างไรก็ตาม ด้วยความที่คุณอาจต้องรับฟังและจัดการกับอารมณ์ของตนเองและผู้อื่นค่อนข้างมากคุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้าทางใจได้บ้างในช่วงท้ายวัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นในแต่ละด้าน ด้านการงาน สิ่งที่คุณจะได้พบเจอในวันนี้ คือโอกาสในการทำงานที่ต้องใช้ความประณีตละเอียดอ่อนการประสานงานกับเพื่อนร่วมงาน หรือลูกค้าจะเป็นไปอย่างราบรื่นคุณสามารถใช้ความอ่อนโยน และเสน่ห์ของคุณในการสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานการนำเสนอความคิดเห็น หรือการเจรจาต่อรอง จะประสบความสำเร็จด้วยดีหากมีงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการการดูแลหรือการใช้ความคิดสร้างสรรค์จะโดดเด่นเป็นพิเศษคุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความใส่ใจเป็นพิเศษอย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการแบกรับภาระงานมากเกินไป หรือการใจอ่อนจนอาจเสียเปรียบได้ ด้านการเงิน วันนี้คุณอาจได้พบกับช่องทางสร้างรายได้จากงานเสริมหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการบริการและการดูแลผู้อื่น หรืออาจมีรายได้เข้ามาจากความสามารถพิเศษของคุณที่ใช้ในการช่วยเหลือคนอื่น มีแนวโน้มที่ดีในการจัดการหนี้สิน หรือค่าใช้จ่ายต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจลงทุนที่ใช้อารมณ์ หรือความรู้สึกส่วนตัวมากเกินไป และเน้นการศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจจะช่วยให้การเงินของคุณมั่นคงยิ่งขึ้น ด้านความรัก คนโสด สิ่งที่คุณจะได้พบเจอคือโอกาสในการพบเจอคนที่เข้ามาด้วยความอ่อนโยนและเข้าใจ หรืออาจเป็นคนที่มีแนวคิดคล้ายคลึงกันมักจะพบเจอจากการเดินทางระยะสั้น กิจกรรมกลุ่ม หรือจากการสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์ความสัมพันธ์ อาจเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนที่ปรึกษา หรือคนที่คุณรู้สึกสบายใจที่จะพูดคุยด้วย คนมีคู่คุณจะได้พบกับช่วงเวลาที่ได้สื่อสารและทำความเข้าใจกันมากขึ้นกับคนรักการพูดคุยเปิดอกถึงความรู้สึกและความต้องการจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นวันนี้เหมาะกับการวางแผนชีวิตร่วมกันเล็กๆน้อยๆหรือการทำกิจกรรมที่เสริมสร้างความผูกพันในครอบครัว ความท้าทายเล็กน้อยอาจมีความคิดมากหรือความรู้สึกอ่อนไหวเล็กน้อยที่เกิดขึ้นภายในใจซึ่งอาจทำให้บางครั้งแสดงออกไม่ตรงกับความรู้สึกที่แท้จริงควรพยายามสื่อสารสิ่งที่คิดออกไปอย่างตรงไปตรงมาแต่ยังคงความนุ่มนวล ด้านสุขภาพสิ่งที่คุณจะได้พบเจอคือความเหนื่อยล้าทางใจจากการต้องใช้พลังงานในการรับฟังและจัดการอารมณ์ของตนเองและผู้อื่นอาจมีอาการเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารหรือความเครียดที่ส่งผลต่อช่องท้องควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพจิตใจเป็นพิเศษการพักผ่อนให้เพียงพอการหาเวลาผ่อนคลายด้วยกิจกรรมที่คุณชอบเช่นการฟังเพลงเบาๆการทำสมาธิหรือการอยู่กับธรรมชาติจะช่วยให้คุณรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจได้ดีขึ้น โดยสรุปแล้ววันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยโอกาสในการสื่อสารการสร้างความเข้าใจและการจัดการกับเรื่องราวที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ขอให้คุณใช้ความอ่อนโยนและเสน่ห์ของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดและดูแลจิตใจให้แข็งแรงนะครับสิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวัน อังคาร ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยรวม วันนี้คุณจะพบว่าตัวเองมีความกระตือรือร้นและมีพลังในการแก้ไขปัญหาเป็นพิเศษสมองจะแล่นเร็วคิดไวทำไวทำให้สามารถจัดการกับงานที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพคุณมีแนวโน้มที่จะต้องสื่อสารเจรจาหรือประสานงานกับผู้คนเพื่อผลักดันเป้าหมายของคุณการสื่อสารจะเป็นไปอย่างตรงไปตรงมาและมีเหตุผล คุณอาจได้รับข่าวสารสำคัญหรือข้อมูลใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจในเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้คุณมองเห็นแนวทางในการแก้ปัญหาหรือปรับปรุงสถานการณ์ให้ดีขึ้นอย่างไรก็ตามด้วยความที่คุณอาจจะมีความมุ่งมั่นสูงและใจร้อนเล็กน้อยคุณควรระวังเรื่องการใช้คำพูดที่รุนแรงเกินไปหรือการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ ได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในแต่ละด้าน ด้านการงาน สิ่งที่คุณจะได้พบเจอในวันนี้คือโอกาสในการแสดงบทบาทผู้นำหรือผู้แก้ไขปัญหาโดยเฉพาะในงานที่ต้องใช้การตัดสินใจเด็ดขาดการวิเคราะห์หรือการเจรจาคุณอาจได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานสำคัญที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบและมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นของคุณการเจรจาธุรกิจหรือการทำข้อตกลงต่างๆมีโอกาสที่จะดำเนินไปในทิศทางที่ดีผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานจะเห็นความสามารถในการทำงานของคุณอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องอารมณ์หรือความใจร้อนที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้ ด้านการเงิน วันนี้คุณอาจได้พบกับช่องทางสร้างรายได้จากความสามารถพิเศษหรือจากการตัดสินใจลงทุนที่ชาญฉลาดมีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดีทางการเงินหรือได้รับผลตอบแทนจากการทำงานหนักที่ผ่านมาการลงทุนในช่วงนี้ควรเน้นการศึกษาข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วนและไม่ควรตัดสินใจด้วยอารมณ์จะช่วยให้การเงินมีความมั่นคงและเติบโตได้ดี ด้านความรัก คนโสดสิ่งที่คุณจะได้พบเจอคือโอกาสในการพบปะผู้คนใหม่ๆที่มีความกระตือรือร้นฉลาดและอาจเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำการพบเจออาจเกิดขึ้นจากการทำงานการเดินทางหรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่ใช้สมองความสัมพันธ์อาจเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนคู่คิดหรือคนที่คุณรู้สึกท้าทายที่จะทำความรู้จัก คนมีคู่คุณจะได้พบกับช่วงเวลาที่ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนรักมากขึ้นการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาและมีเหตุผลจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันให้แน่นแฟ้นขึ้นวันนี้เหมาะกับการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือการแก้ไขปัญหาคาใจด้วยการสื่อสารที่เปิดอก ความท้าทายเล็กน้อยอาจมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันหรือการสื่อสารที่อาจฟังดูแข็งกร้าวไปบ้างควรใช้ความนุ่มนวลในการพูดคุยเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด ด้านสุขภาพสิ่งที่คุณจะได้พบเจอคือพลังงานที่ค่อนข้างสูง ทำให้คุณรู้สึกแอคทีฟตลอดวันอย่างไรก็ตามการใช้พลังงานทั้งสมองและร่างกายอย่างหนักอาจนำมาซึ่งอาการปวดหัวปวดกล้ามเนื้อหรือความเครียดเล็กน้อยควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนให้เพียงพอการออกกำลังกายเบาๆเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อและการหาเวลาทำกิจกรรมที่ช่วยลดความเครียดจะช่วยให้คุณรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจได้ดีขึ้น โดยสรุปแล้ววันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังงานการตัดสินใจ และโอกาสในการสื่อสารสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ขอให้คุณใช้ความมุ่งมั่น และไหวพริบของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุด และพร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่เข้ามาด้วยความรอบคอบและสติครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวัน พุธ ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยรวม วันนี้คุณจะพบว่าตัวเองมีความคิดที่โลดแล่นและความสามารถในการสื่อสารที่โดดเด่นเป็นพิเศษ คุณจะรู้สึกกระตือรือร้น และมีชีวิตชีวา พร้อมที่จะทำสิ่งต่างๆที่ต้องใช้สมองและทักษะการพูดการเขียนหรือการประสานงาน มีแนวโน้มที่คุณจะต้องติดต่อประสานงานและเจรจาต่อรองในเรื่องสำคัญสำคัญตลอดทั้งวันคุณจะสามารถใช้ไหวพริบปฏิภาณและคำพูดที่คมคายในการโน้มน้าวใจผู้อื่นและบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพข่าวสารข้อมูลจะไหลเข้ามาหาคุณมากมายและคุณจะมีความสามารถในการแยกแยะและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างชาญฉลาด อย่างไรก็ตามแม้จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยโอกาสแต่คุณก็อาจรู้สึกว่าต้องคิดและจัดการหลายสิ่งพร้อมกันจนบางครั้งสมองอาจทำงานหนักเกินไปหรืออาจมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วสิ่งสำคัญคือการจัดลำดับความสำคัญและพักสมองเป็นช่วงๆเพื่อให้ความคิดยังคงปลอดโปร่งและเฉียบคมตลอดวัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นในแต่ละด้าน ด้านการงาน สิ่งที่คุณจะได้พบเจอในวันนี้คือโอกาสอันดีในการแสดงศักยภาพโดยเฉพาะในงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอการเจรจาการเขียนการตลาดหรือแม้แต่เทคโนโลยีคุณจะสามารถแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่และได้รับความเชื่อมั่นจากผู้คนรอบข้างมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีทางการงานการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ๆที่น่าสนใจการเจรจาธุรกิจจะมีแนวโน้มประสบความสำเร็จสูงหากมีปัญหาติดขัดคุณจะใช้ไหวพริบแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ด้านการเงินวันนี้คุณอาจได้พบกับช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆหรือมีโอกาสได้รับเงินพิเศษจากการติดต่อสื่อสารการค้าขายหรือการใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัวของคุณมีโอกาสที่จะได้ลาภปากหรือโชคเล็กๆน้อยๆจากการเจรจาต่อรองหรือข้อตกลงต่างๆการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมข้อมูลหรือเทคโนโลยีอาจให้ผลตอบแทนที่ดีควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบเพื่อต่อยอดความมั่งคั่งและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายตามกระแส ด้านความรัก คนโสดสิ่งที่คุณจะได้พบเจอคือโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางการเข้าสังคมการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆหรือจากการติดต่อสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์คนที่คุณพบเจออาจเป็นคนที่มีสติปัญญาดีช่างพูดและมีมุมมองที่น่าสนใจการสนทนาที่ถูกคอและเข้าใจกันอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว คนมีคู่ คุณจะได้พบกับช่วงเวลาที่ได้สื่อสารและมีชีวิตชีวามากขึ้นกับคนรักมีเรื่องให้พูดคุยและปรึกษาหารือกันได้ตลอดเวลาทำให้ความเข้าใจระหว่างกันลึกซึ้งยิ่งขึ้นวันนี้เหมาะกับการวางแผนอนาคตร่วมกันการเดินทางท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆหรือการทำกิจกรรมที่เสริมสร้างความสนุกสนานและเติมเต็มความหวานให้กัน ความท้าทายเล็กน้อยอาจมีบางช่วงที่คุณคิดมากหรือพูดเร็วเกินไปจนอาจเกิดความเข้าใจผิดเล็กน้อยแต่ด้วยทักษะการสื่อสารของคุณคุณจะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้ด้วยการอธิบายเพิ่มเติม ด้านสุขภาพสิ่งที่คุณจะได้พบเจอคือพลังงานทางสมองที่สูงทำให้คุณรู้สึก active ตลอดวันอย่างไรก็ตามการใช้งานสมองและพลังงานในการสื่อสารอย่างหนักอาจนำมาซึ่งอาการปวดหัวปวดตาหรือความเครียดเล็กน้อยควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนสายตาและสมองเป็นพิเศษการหาเวลาทำกิจกรรมผ่อนคลายเช่นการอ่านหนังสือเบาๆการฟังเพลงหรือการเดินเล่นจะช่วยให้คุณรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจได้ดีขึ้น โดยสรุปแล้ววันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังงานเชิงบวกโอกาสในการสื่อสารและการประสบความสำเร็จสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธขอให้คุณใช้สติปัญญาและทักษะการสื่อสารอันชาญฉลาดของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดในวันนี้ครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวัน พฤหัสบดี ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยรวม วันนี้คุณจะพบว่าตัวเองมีความคิดที่เฉียบแหลมและความสามารถในการสื่อสารที่น่าเชื่อถือเป็นพิเศษคุณจะรู้สึกกระตือรือร้นในการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมหรือถ่ายทอดความรู้ที่คุณมีให้กับผู้อื่นวันนี้เหมาะกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการวางแผนงานในอนาคตและการใช้ประสบการณ์ของคุณให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น มีแนวโน้มที่คุณจะต้องติดต่อประสานงานให้คำปรึกษาหรือเจรจาต่อรองในเรื่องสำคัญสำคัญคุณจะสามารถใช้ความรู้และเหตุผลที่คุณมีในการแก้ไขปัญหาและผลักดันเป้าหมายได้อย่างมีหลักการและยุติธรรมข่าวสารข้อมูลต่างๆจะไหลเข้ามาหาคุณและคุณจะสามารถวิเคราะห์แยกแยะได้อย่างชาญฉลาดทำให้คุณไม่ถูกหลอกลวงง่ายๆอย่างไรก็ตามแม้จะเป็นวันที่ดีคุณก็อาจต้องระวังเรื่องการคิดมากหรือวิตกกังวลในบางประเด็นหรืออาจรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบหลายอย่างพร้อมกันซึ่งอาจทำให้เกิดความเหนื่อยล้าทางสมองได้ควรพยายามหาเวลาพักผ่อนและผ่อนคลายเพื่อให้ความคิดยังคงปลอดโปร่งและเฉียบคมตลอดวัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นในแต่ละด้าน ด้านการงาน สิ่งที่คุณจะได้พบเจอในวันนี้ คือโอกาสในการแสดงบทบาทของผู้รู้หรือที่ปรึกษาโดยเฉพาะในงานที่ต้องใช้การวิเคราะห์ข้อมูลการให้คำแนะนำหรือการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจคุณอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ และมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จด้วยความรอบคอบของคุณการเจรจาธุรกิจ หรือการนำเสนอไอเดียต่างๆมีโอกาสที่จะดำเนินไปในทิศทางที่ดีผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานจะเห็นคุณค่าในความรู้และประสบการณ์ของคุณ ด้านการเงิน วันนี้คุณอาจได้พบกับช่องทางสร้างรายได้จากความรู้ความสามารถพิเศษหรือจากการให้คำปรึกษามีแนวโน้มที่ดีในการบริหารจัดการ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 หรือการได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่ได้ลงทุนไปแล้ว การลงทุนในช่วงนี้ควรเน้นการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และพิจารณาความเสี่ยงอย่างรอบคอบไม่ควรตัดสินใจด้วยอารมณ์ เพราะการลงทุนที่ชาญฉลาดจะช่วยให้การเงินของคุณมั่นคงยิ่งขึ้น ด้านความรัก คนโสด สิ่งที่คุณจะได้พบเจอคือโอกาสในการพบเจอคนที่ถูกใจจากการเรียนรู้การเข้าร่วมสัมมนา หรือจากการติดต่อสื่อสารในแวดวงวิชาการคนที่คุณพบเจออาจเป็นคนที่มีสติปัญญาดีมีเหตุผล และสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกันได้อย่างถูกข้อความสัมพันธ์ อาจเริ่มต้นจากการเป็นมิตรภาพที่แข็งแกร่ง คนมีคู่คุณจะได้พบกับช่วงเวลาที่ได้สื่อสารและทำความเข้าใจกันมากขึ้นกับคนรักการพูดคุยถึงแผนการในอนาคตการแบ่งปันความรู้หรือการให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นวันนี้เหมาะกับการวางแผนชีวิตร่วมกันอย่างมีเหตุผล ความท้าทายเล็กน้อยอาจมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในเชิงหลักการหรือเหตุผลแต่ด้วยความสามารถในการสื่อสารของคุณคุณจะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้ด้วยการพูดคุยอย่างเปิดใจ ด้านสุขภาพ สิ่งที่คุณจะได้พบเจอคือพลังงานทางสมองที่สูงทำให้คุณรู้สึก active ตลอดวันอย่างไรก็ตามการใช้พลังงานในการคิดและสื่อสารอย่างหนักอาจนำมาซึ่งอาการปวดหัวปวดตาหรือความเครียดเล็กน้อยควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนสายตาและสมองเป็นพิเศษการหาเวลาทำกิจกรรมผ่อนคลายเช่นการนั่งสมาธิการอ่านหนังสือที่ไม่ต้องใช้ความคิดมากหรือการเดินเล่นเบาๆในธรรมชาติจะช่วยให้คุณรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจได้ดีขึ้น โดยสรุปแล้ววันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยโอกาสในการใช้ความรู้สติปัญญาและทักษะการสื่อสารเพื่อสร้างความสำเร็จและคุณประโยชน์ให้กับผู้อื่นสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีขอให้คุณใช้สิ่งเหล่านี้อย่างเต็มที่นะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวัน ศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยรวม วันนี้คุณจะพบว่าตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์ที่พรั่งพรูและความสามารถในการสื่อสารที่เปี่ยมเสน่ห์เป็นพิเศษคุณจะรู้สึกสดชื่นมีชีวิตชีวาและพร้อมที่จะแสดงออกถึงความคิดและรสนิยมที่ดีของคุณออกมา มีแนวโน้มที่คุณจะต้องติดต่อประสานงานเจรจาต่อรองหรือเข้าสังคมบ่อยครั้งในวันนี้คุณจะสามารถใช้คำพูดที่ไพเราะบุคลิกที่น่ารักและความเข้าใจผู้อื่นในการโน้มน้าวใจผู้อื่นได้อย่างง่ายดายและสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องข่าวสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามความบันเทิงหรือเรื่องราวทางสังคมอาจเข้ามาหาคุณและคุณจะสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆได้ อย่างไรก็ตามแม้จะเป็นวันที่ดีคุณก็อาจต้องระวังเรื่องการตัดสินใจที่ใช้อารมณ์ความรู้สึกมากเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเงินหรือการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นควรใช้เหตุผลและความรอบคอบในการพิจารณาเรื่องต่างๆควบคู่ไปด้วย สิ่งที่จะเกิดขึ้นในแต่ละด้าน ด้านการงานสิ่งที่คุณจะได้พบเจอในวันนี้คือโอกาสอันดีในการแสดงความสามารถโดยเฉพาะในงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงานการเจรจาการตลาดการประชาสัมพันธ์หรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และรสนิยมดีๆคุณจะสามารถใช้ทักษะการสื่อสารและเสน่ห์ส่วนตัวให้เป็นประโยชน์ในการทำงานได้อย่างเต็มที่ผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานอาจเห็นความสามารถของคุณและมอบโอกาสดีๆให้มีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดีทางการงานหรือได้เริ่มต้นโปรเจกต์ที่น่าสนใจและสร้างสรรค์ ด้านการเงิน วันนี้คุณอาจได้พบกับช่องทางสร้างรายได้จากความสามารถพิเศษหรือจากงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามความบันเทิงการบริการหรือแม้แต่จากเครือข่ายสังคมของคุณมีแนวโน้มที่จะได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆหรือของขวัญจากผู้อื่นการเจรจาต่อรองเรื่องเงินเงินทองทองมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงการลงทุนในช่วงนี้ควรเน้นการศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดีและมั่นคงหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายตามอารมณ์ชั่ววูบ ด้านความรัก คนโสด สิ่งที่คุณจะได้พบเจอคือโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจจากการเข้าสังคมงานเลี้ยงสังสรรค์การเดินทางหรือจากการติดต่อสื่อสารผ่านช่องทางต่างๆคนที่คุณพบเจออาจเป็นคนที่มีเสน่ห์ช่างพูดและมีอารมณ์ขันความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่จะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนที่ปรึกษาหรือคนที่คุณรู้สึกสบายใจที่จะพูดคุยด้วยแล้วค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น คนมีคู่คุณจะได้พบกับช่วงเวลาที่ได้สื่อสารและมีชีวิตชีวามากขึ้นกับคนรักความสัมพันธ์จะราบรื่นและหวานชื่นมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันวันนี้เหมาะกับการวางแผนการเดินทางหรือทำกิจกรรมโรแมนติกร่วมกันเพื่อเติมความหวาน ความท้าทายเล็กน้อย อาจมีบางครั้งที่คุณตัดสินใจด้วยความรู้สึกส่วนตัวมากเกินไปควรพยายามหาจุดสมดุลระหว่างอารมณ์ และเหตุผลในการสื่อสารกับคนรัก ด้านสุขภาพ สิ่งที่คุณจะได้พบเจอคือพลังงานที่สดใสทำให้คุณรู้สึก active และอยากทำกิจกรรมต่างๆ ตลอดวันอย่างไรก็ตามการใช้พลังงานในการเข้าสังคม หรือการคิดมากเกี่ยวกับความสัมพันธ์อาจนำมาซึ่งความเหนื่อยล้าทางจิตใจเล็กน้อยควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนให้เพียงพอการดูแลเรื่องอาหารการกินให้ถูกสุขลักษณะ และหาเวลาทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายเช่นการฟังเพลงเบาๆ การเดินเล่นในสวน หรือการดูแลผิวพรรณเพื่อเพิ่มความสดชื่น โดยสรุปแล้ววันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยโอกาสในการสร้างสรรค์การสื่อสาร และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ขอให้คุณใช้เสน่ห์ความสามารถและรสนิยมที่ดีของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดในวันนี้ครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวัน เสาร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยรวม วันนี้คุณจะพบว่าตัวเองมีความคิดที่ละเอียดรอบคอบ และความสามารถในการสื่อสารที่ชัดเจนเป็นพิเศษ คุณจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะจัดการกับเรื่องราวต่างๆ ที่ต้องใช้เหตุผลข้อมูล และความเป็นระบบระเบียบวันนี้เหมาะกับการวางแผนระยะยาวการจัดการเอกสารหรือการสื่อสารเพื่อทำความเข้าใจในประเด็นที่ซับซ้อน มีแนวโน้มที่คุณจะต้องติดต่อประสานงานหรือเจรจาต่อรองในเรื่องสำคัญสำคัญ คุณจะสามารถใช้ความหนักแน่น และข้อมูลที่คุณมีในการแก้ไขปัญหา และผลักดันเป้าหมายได้อย่างมีหลักการ และมีประสิทธิภาพข่าวสารข้อมูลต่างๆ จะไหลเข้ามาหาคุณ และคุณจะมีความสามารถในการวิเคราะห์แยกแยะได้อย่างชาญฉลาดทำให้คุณไม่ถูกหลอกลวง หรือตัดสินใจผิดพลาดง่ายๆ อย่างไรก็ตาม แม้จะเป็นวันที่ดีคุณก็อาจต้องระวังเรื่องการคิดมาก หรือวิตกกังวลในบางประเด็น หรืออาจรู้สึกว่าต้องแบกรับภาระมากเกินไปจนทำให้เกิดความเครียดสะสม ได้ควรพยายามหาเวลาพักผ่อนและผ่อนคลาย เพื่อให้ความคิดยังคงปลอดโปร่ง และเฉียบคมตลอดวัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นในแต่ละด้าน ด้านการงาน สิ่งที่คุณจะได้พบเจอในวันนี้ คือโอกาสในการแสดงบทบาทของผู้จัดการ หรือผู้แก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน โดยเฉพาะในงานที่ต้องใช้การวางแผนการวิเคราะห์ข้อมูลการจัดการเอกสาร หรือการสื่อสาร เพื่อสร้างความเข้าใจในเรื่องที่ละเอียดอ่อน คุณจะสามารถแสดงความสามารถในการทำงานอาย่างมีระบบ และมีความรับผิดชอบได้อย่างเต็มที่ผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานจะเห็นคุณค่าในความมุ่งมั่นและความรอบคอบของคุณมีแนวโน้มที่จะได้รับงานสำคัญที่ต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วน หรือการเจรจาที่ต้องใช้ความอดทนสูง ด้านการเงิน วันนี้คุณอาจได้พบกับช่องทางสร้างรายได้จากการทำงานหนักหรือจากการตัดสินใจลงทุนที่ได้วางแผนไว้อย่างรอบคอบ มีแนวโน้มที่ดีในการบริหารจัดการการเงิน หรือการได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนเก่าๆที่ได้ศึกษามาเป็นอย่างดีการเจรจาต่อรองเรื่องเงินเงินทองทอง มีโอกาสประสบความสำเร็จหากคุณมีความชัดเจน และมีเหตุผลการลงทุนในช่วงนี้ควร เน้นความปลอดภัยและศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดเพื่อให้การเงินของคุณมั่นคงยิ่งขึ้น ด้านความรัก คนโสด สิ่งที่คุณจะได้พบเจอคือโอกาสในการพบเจอคนที่เข้ามาด้วยความจริงจัง และมีเหตุผลหรืออาจเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าสามารถพูดคุยเรื่องราวต่างๆได้อย่างลึกซึ้ง และน่าเชื่อถือการพบเจออาจเกิดขึ้นจากการทำงานการเรียนรู้หรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่ต้องใช้ความคิด คนมีคู่ คุณจะได้พบกับช่วงเวลาที่ได้สื่อสารและวางแผนอนาคตร่วมกันกับคนรักมากขึ้นการพูดคุยถึงเรื่องจริงจัง หรือการแก้ไขปัญหาคาใจจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจ และความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นวันนี้เหมาะกับการวางแผนชีวิตคู่ในระยะยาว หรือการแบ่งปันความคิดเห็นอย่างเปิดใจ ความท้าทายเล็กน้อย อาจมีความคิดมากหรือความรู้สึกหนักใจในบางประเด็นควรพยายามเปิดใจพูดคุยกับคนรักอย่างตรงไปตรงมา แต่ยังคงความเข้าใจกัน ด้านสุขภาพ สิ่งที่คุณจะได้พบเจอคือพลังงานที่ค่อนข้างสูง ทำให้คุณรู้สึก active ตลอดวันอย่างไรก็ตามการใช้พลังงานในการคิดและทำงานหนักอย่างต่อเนื่องอาจนำมาซึ่งอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณกระดูกข้อต่อ หรืออาจมีอาการเครียดสะสมได้ควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนให้เพียงพอการออกกำลังกายเบาๆ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และการหาเวลาทำกิจกรรมที่ช่วยลดความเครียดจะช่วยให้คุณรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจได้ดีขึ้น โดยสรุปแล้ววันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยโอกาสในการใช้ความรอบคอบความมุ่งมั่น และสติปัญญาของคุณในการจัดการกับเรื่องราวต่างๆ และสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร